สวัสดีครับ วันนี้มีดอกบานเที่ยงมาให้ชมนะครับนี่ฮะ ขณะที่ถ่ายนี้ก็ตอน 11:50 นะครับ ดอกก็บานแล้วนะฮะ ชื่อบานเที่ยงก็คือบานตอนใกล้ๆเที่ยงนะครับ ฝรั่งเรียกว่า noon flower หรือ midday flower นะครับ ดอกก็จะเป็นดอกสีแดงเข้มนะฮะ มีทั้งหมด5กลีบซ้อนกันเนี่ยครับ ดูเป็นวงกลมเลยนะครับ นี่ครับเกสรตัวผู้นะครับ มีทั้งหมด5อันนะครับ เกสรตัวเมียอยู่ตรงกลางนะครับ บานเที่ยงนี่เป็นไม้ใน วงเดียวกับชบานะครับ บาน ตั้งแต่ตอนเที่ยงไปจนถึงตอนเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้าก็จะโรย ช่วงที่โรยนั้นนะฮะ เกสรตัวผู้ก็มีโอกาสสัมผัสกับ เกสรตัวเมียนะฮะ ก็จะสามารถติดเป็นผล ติดผลได้นะครับ มาดูอันนี้นะครับ นี่ฮะ จะเห็นว่า ข้างบนนี้นะฮะที่บนดอกเนี่ยเป็นดอกที่บานเมื่อวานนี้นะครับ ขึ้นมาดู อันนี้จะเห็นดอกที่บานเมื่อวานนี้นะครับ กลีบดอกร่วงไปแล้ว ส่วนเกสรตัวเมียนั้น ยังอยู่นะฮะจะมีเกสร ตัวผู้ติดอยู่ที่เป็นสีเหลืองๆนะครับนะฮะ เวลาที่ดอกบานนะครับดอกบานก็จะไม่แหงนนะฮะหมายถึงดอกจะคว่ำลงนะครับ เหตุผลอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อเกสร เมื่อกลีบดอกมันร่วงลงมานะครับมันก็จะสามารถ พาเกสรตัวผู้ไปสัมผัสกับเกสรตัวเมียได้นะครับถ้าหากว่าแมลงไม่ช่วยผสมเกสร โอกาสที่บานเที่ยงจะติด ฝักจึงมีมากนะครับ ลักษณะใบนะครับนี่ใบของ บานเที่ยง ใบก็จะเป็นใบหยักๆนะครับ เป็นใบเดียว นะฮะ เป็นใบเดียวนะฮะหยักๆขอบใบหยักๆนะครับลำต้นก็สูงได้ตั้งแต่ เกือบๆจะ1 เมตรจนถึง สูงไปถึง2 เมตรได้เลยนะครับนี่ฮะนี่คือลำต้นนะครับของบานเที่ยง อันนี้สูงประมาณเมตร เศษๆนะครับ บานเที่ยงนี้เป็นไม้ พื้นเมืองของบ้านเรานะฮะ ก็มีการแพร่กระจายแถบในอินเดีย อินโดจีนนะครับ เลยไปถึง ออสเตรเลียนู่นนะครับ ถือว่าเป็นไม้ล้มลุกนะฮะอายุประมาณ1 ปีนะครับ การแพร่พันธุ์ก็ใช้เมล็ด ในการแพร่พันธุ์ ก็เป็น พันไม้ที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับ ที่บานตอนใกล้ๆเที่ยงหรือบานตอนเที่ยงนะครับ